ครับสวัสดีครับ อ่าเย็นนี้นะครับ มารีวิวขวานกระทิงเบิกไพรหนึ่งรายการนะครับ อ่าเล่มนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ คมสี่นิ้วครึ่งนะครับน้ำหนักแปดร้อยกรัม ปั๊มโลโก้ให้สองด้านครับ งามงาม ด้ามพยุงลายไฟครับสวยๆ มีเจ้าของแล้วนะครับเล่มนี้สั่งทำไว้นาน หลายเดือนแล้วนะครับเพิ่งจะเสร็จครับ ก็พรุ่งนี้เตรียมจัดส่งให้ครับ ไปสระบุรีนะครับหนองแคสระบุรี ต้องขอบคุณท่านนายกตีมากนะครับที่ไว้วางใจ ผลงานมีดกระทิงเบิกไพรและขวานกระทิงเบิกไพรมาโดยตลอด ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดี สวยๆครับ โอเคครับผมใครสนใจสั่งได้นะครับ ขวานกระทิงเบิกไพร ทำคมตั้งแต่สี่นิ้วครับกำหนดสเปคได้ครับ จะเอาน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมหกร้อยกรัมได้หมดนะครับ รับประกันคมทุกเล่มฮะ นี่เดี๋ยวต้องทาน้ำมัน ให้นะครับก่อนจัดส่ง คมชัดๆลึกๆโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ใครสนใจสั่งทำได้นะครับงานสั่งทำงานแฮนด์เมดครับ โทรศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง เก้า สี่ ห้า แปดนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ